ปวดหัวสุดเราไม่รู้เลยโตรสะมังคลาเจวะนรุลาตุกุลตามาจตาโรจมหาทีปาปจาพุทธามหามุนี
ผมอยากจะถามอาจารย์เกี่ยวพวกเครื่องรางเนี่ยครับเครื่องรางมันแยกยุคแยกความเก่ากันเนี่ยมันจะระบุหลวงพ่อยังไงครับผมอยาก
ครับ
ได้ความรู้อะ
ประเภทอะไรครับเครื่องรางประเภทอะไร
ประมาณพวกตะกรุดเนี่ยครับสมมติตะกรุด
โอเค คือจะบอกว่าตะกรุดเนี่ยนะเป็นอะไรที่ปวดหัวสุด
อ่ะ ครับ
ปวดหัวสุดเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าตะกรุดเนี่ย มันดูได้แค่เก่า
อ่ะ
ดูได้แค่เก่าดูได้แค่ลายนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อนี้ตามที่เขาเล่นมาแต่โบราณสมัยก่อนเนี่ยเขาแยกแยะยังไงรู้ไหมเขาแยกแยะว่าอ่ะถ้าลายพันเกลียวแบบนี้นะไม่เกิน3นิ้วอันเนี้ยเล่นเป็นวัดหนังอ่ะถ้าลายจะเข้ขบฟัน3นิ้วครึ่งต้องเป็นจันเพนหลวงปู่สุขอ่ะ
ครับ อ่ะ อืม อืม
พันลำลายสามลายในดอกเดียวกันต้องเป็นปู่จีนท่าลาดพันสายสิญจน์แบบนี้หลอดกาแฟต้องเป็นปู่ยิ้มหนองบัว
ครับ
อ่ะเขาก็เล่นกันมาแบบนี้ตอนนี้ถามว่าใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงเราไม่รู้เลย
อืม
แต่มันจะมีตะกรุดอีกประเภทหนึ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตนเช่นมหาปราบหลวงปู่ใจ
อืม อ๋อครับ
อ่ะอันนั้นชัดเจนนะครับมันจะรู้เลยว่าอันเนี้ยหลวงปู่ใจ
อืม
หลวงพ่อเรืองวัดบ้านดงเราจะรู้เลยเป็นแผ่นโลหะแบบนี้หนาแบบนี้ หลวงพ่อพิษวัดขมังมีอั่วข้างใน
อืมครับครับ
ชัดเจน
อ่ะ
หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงอันนี้รู้เลยลายพันลำเท่ากับมวนบุหรี่ขนาดรูเล็กเป็นอย่างนี้ม้วนละ5รอบครึ่งหัวมีรอยจานท้ายมีรอยจานตัดเป็นตัดมุมอะไรเงี้ยมันจะมีลักษณะการดูพอต้องบอกก่อนว่าเวลาเราจะซื้อในสมัยก่อนเนี่ยเวลาจะซื้อขายตะกรุดกันเนี่ยที่ดอกที่มันแพงๆเนี่ย
อืม
เขาซื้อจากที่มา
อืมครับ
อ่ะดอกนี้อยู่กับคนดั้งเดิมที่นี่คนนี้รับปู่เขารับมาจากหลวงปู่โดยตรงหนูนี่นั่นมันจะต้องมีสตอรี่ในอดีตแต่ปัจจุบันมันไม่ได้แล้วเพราะว่าความเชื่อพวกนี้คนไม่ค่อยเชื่อถ้าคนเชื่อไอ้อันมันจะแกะตะกรุดดูเล่นเหรอ
อืม อืม ครับ
ถูกไหม
ครับครับครับ
นั่นแหละคือคนมันไม่เชื่อแต่ดอกไหนแกะมาแล้วว้าวว่าใช่จริงๆมันก็เห็นไหมมันก็ยืนยันได้ว่าอันนี้เห็นไหมใช่
อ่าแล้วอย่างไอ้อย่างวัดสะพานสูงเนี่ยเป็นสามยุคเนี่ยครับเราจะแยกยุค
โอ้โห วัดสะพานสูงเนี่ยผมเอาความเชื่อผมไหม
ครับ
ความเชื่อผมไม่ใช่3ยุค
อ่า
การทำตะกรุดในอดีตเนี่ยทำยากกว่าพระเครื่องหลวงปู่เอี่ยมท่านจึงมาทำเป็นพระพิมพ์ไงเพราะว่าตะกรุดมันทำยากเพราะว่าอะไรหนึ่งท่านต้องมีฤกษ์ยามในการทำ
อืมครับ อืม อ๋อครับ
วันนี้สมมุติว่าท่านจะทำตะกรุดผมเอาพิธีโบราณนะ
อ่า ครับ
โสรสมงคลหรือมหาระงับเนี่ยเวลาจะทำตะกรุดต้องขอ ต้องขอก่อน
อืม
ทำขึ้นหัวหมูบายสีทึ่งโต๊ะบวงสรวงว่าจะขอทำตะกรุด10 ดอก5 ดอก20 ดอก100 ดอกแล้วแต่พอเสร็จปุ๊บต้องมาลงลายมือจานลายมือจานลงไปต้องไล่พระเวทไป
อืม อืมครับ
ถูกไหม ตีตารางก็ต้องไล่พระเวทจานก็ต้องไล่พระเวทและนำมาเสกอีกเสกเนี่ยอย่างโสรสเนี่ยต้องเสกด้วยมหาปัจจมึนเนี่ยหมื่นจบเคยได้ยินไหม
อ๋อครับนี่ครับ
หมื่นจบอ่ะ ลองคิดดิโอ้โหมหาปัจจมึนโอมเพชรคงคงทั้งนั่งคงทั้งยืนคงทั้งหลับคงทั้งตื่นคงทั้งวันกลางวันกลางคืนคงทั้งในน้ำและบนบกโอ้โหเป็นหมื่นหมื่นจบแล้วมันไม่ได้แค่นี้
ครับ
ถูกไหมเสร็จปุ๊บหมื่นจบเสร็จเอามาเสกแล้วต้องมาคลึงด้วยผงพอกผงพอกต้องพอกด้วยใบรู้นอน7
ใช่ อืม
อย่างรู้จักใบรู้นอนไหม
มันไม่ทราบเหมือนครับ
ใบรู้นอนคือใบที่เวลาคุณไปโดนอย่างกระเฉดเนี่ยเวลาโดนแล้วมันหุบ
อ่าครับ
ใบอะไรก็แล้วแต่ที่โดนแล้วหุบไมยราบอย่างเงี้ยโดนแล้วมันหุบ
อืม
นั่นแหละเขาเรียกว่าใบรู้นอน
อ๋อครับ
พอใบรู้นอนปุ๊บมาผงมาคุกกันลักเสร็จปุ๊บแล้วพอกเสร็จเอามาเสกด้วยโสรสอีกหมื่นจบ
โอ้โห
โสรสะมังคลาเจวะนรุลาตุกุลาตามาจตาโรจมหาทีปาปจาพุทธามหามุนีโออีกหมื่นจบอะคุณ กว่าจะได้ดอกหนึ่ง
อ๋อ อืม
แล้วคุณคิดว่าจะทำได้เท่าไหร่เขาก็ต้องทำเรื่อยๆไม่มีวาระการสร้างคือขอหนึ่งครั้งแล้วทำไปเรื่อยๆให้ครบ
ใช่ อืม